ทองคำนั้นถ้าเกิดว่า ปิดเป็นแท่งเขียวในสัปดาห์นี้แล้วก็ทางทีมเราเชื่อว่าคุณทองคำนั้นจะผ่านแนวต้านสำคัญได้มีการทุบขึ้นลงเทขายกันอย่างเมามันกันเลยทีเดียวครับ ครับธุรกิจเช่นกันฮะประจำวันพฤหัสบดีที่ 7 เดือนสิงหาคมนะฮะกับคุณทองคำในสัปดาห์นี้แหมค่อนข้างที่จะเฉวียงกันน่าดูเลยฮะได้มีการทุบขึ้นลงเทขายกันอย่างเมามันกันเลยทีเดียวครับและดูเหมือนว่าในรายใหญ่รายสัปดาห์นี้รายสัปดาห์นั้นทองคำนั้นถ้าเกิดว่า ปิดเป็นแท่งเขียวในสัปดาห์นี้แล้วก็ทางทีมเราเชื่อว่าคุณทองคำนั้นกำลังจะผ่านแนวต้านสำคัญและจะกลับกลายทำ all time high นั่นเอง detail การดูกราฟเทคนิคในสัปดาห์นี้ดูกันแบบไหนคลิปนี้ผมมีคำตอบแบบดูแล้วเข้าใจง่ายฟันธงว่าคนที่ดูที่ชมต้องรวยทุกๆคนครับนั่นเองครับ และตอนนี้ครับ เรื่องกราฟทองคำในกราฟรายสัปดาห์นะฮะภาพนี้เนี่ยกราฟทองคำรายสัปดาห์เนี่ยช่างสวยงามเหลือเกินครับทางทีมเรานะฮะได้สร้าง pattern ทั้ง3วงนี้มาด้วยกันครับดูเหมือนว่าคุณทองคำนั้นจะเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับขอย้ำว่า pattern ทั้ง3วงนี้ทางทีมเรานั้น ได้ตีแนวต้านด้านบนเส้นสีแดงนะฮะและหลังจากนั้นครับทางทีมเรานะฮะก็ได้กด shift control ขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะดังนั้นเนี่ยเป้าที่ได้เนี่ยทั้ง3เส้นแนวนี้เนี่ยเราก๊อปปี้จากหมายเลข1นะฮะกด shift control มาเรื่อยๆสังเกตว่าเมื่อไหร่แล้วแต่ครับถ้าทองคำนั้นสามารถจะยืนเหนือเส้นแดงแนวนี้ของทางที่เราขึ้นไปได้เนี่ยทองคำนั้นก็จะขึ้นต่อไปเรื่อยๆนั่นเองครับหมายเลข1นั้นนะครับทองคำนั้นได้ทำ pattern นี้นะตั้งแต่วันที่7 เดือน 4โดยประมาณนะฮะปีที่แล้วนะฮะปี2024นะฮะและตอนนี้25แล้วนะฮะ pattern ทั้ง3แบบนี้เหมือนกันเป๊ะๆเลยฮะดังนั้นครับ จะมีนัยสำคัญมากๆเลยครับว่าถ้าทองคำนั้น ในรายสัปดาห์นี้นะฮะสามารถนะครับที่จะยืนเหนือเส้นแดงแนวด้านต้านด้านบนหมายเลข3ขึ้นไปได้อยู่แถวบริเวณ 3,437 เหรียญต่อทรอยออนซ์ฮะ3437 เหรียญต่อทรอยออนซ์ถ้าเกิดขึ้นไปได้คุณทองคำนั้นก็ทำ all time high ใหม่เหมือนกับหมายเลข1และหมายเลข2นะฮะแต่ถ้าเกิดทองคำนั้นหลุดเส้นเหลืองแนวนี้ลงมานะฮะแล้วก็คุณทองคำนั้นก็จะเสียทรงในการทำ pattern แบบนี้นะฮะอยู่แถวบริเวณ 3,337 เหรียญต่อทรอยออนซ์ถ้าเกิดทองคำนั้นสัปดาห์นี้ปิดต่ำกว่า 3337 คุณทองคำนั้นก็จะกลับกลายเป็นขาลงนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าทองคำสัปดาห์นี้นั้นถ้าเกิดไม่ถึงเนี่ยก็ไม่เป็นไรฮะคาดว่าถ้าเกิดปิดแท่งเขียวสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้านั้นอาจจะยืนขึ้นไปได้นะขอย้ำอาจจะยืนขึ้นไปได้นะและจะกลับกลายเป็นขาขึ้นแบบรุนแรงทำ all time high ใหม่นั่นเองขอย้ำอีกครั้งว่าถ้าทองคำนั้นปิดยืนเหนือแถว range 3,431 เหรียญ37 เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้ขึ้นไปได้ RSI นั้นก็จะตัดอยู่เหนือเส้น 70 จะส่งสัญญาณของสัญญาณกระทิงหรือสัญญาณโบยบินในอากาศอย่างรุนแรงนั่นเองสัญญาณจรวดจะเข้ามาแทนที่ทันเอง คุณทองคำนั้นจะทำ all time high ใหม่ได้ไม่ยากนั่นเองครับขอย้ำนะฮะสัปดาห์นี้ปิดเป็นแท่งเขียวสัปดาห์หน้าปิดยืนเหนือ3437 คุณทองคำก็จะทำ all time high แบบยาวๆนั่นเองขอฟันธงและนั่งฟันธงครับ และตอนนี้ครับเรื่องการทำดึกครับรายสัปดาห์ภาพที่2ฮะภาพนี้เนี่ยทางทีมเรานะฮะได้ทำแถบเส้นสีเทาให้ทุกท่านได้ดูเลยว่าทองคำนั้นส่วนใหญ่นะฮะถ้าเกิดว่าจะเล่นนั้นตอนนี้เล่นอยู่โซนบนแล้วฮะได้เล่นแถบสีเทาด้านบนฮะมาหลายสัปดาห์เหลือเกินครับดูว่าจะค่อยๆนะฮะค่อยๆขยับขึ้นมาเล่นแถบสีเทาด้านบนกันแล้วนะครับและแนวต้านสำคัญของทองคำในรายสัปดาห์นั้นจะอยู่ที่บริเวณ 2,435 เหรียญต่อทรอยออนตามเส้นขาวทั้ง2แนวด้านบนและด้านล่างนะฮะแนวรับจะอยู่แถว 3,313 เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เนี่ยด้านบนและด้านล่างนั้นค่อนข้างจะเป็นแนวรับและแนวต้านสำคัญของทองคำที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆนั่นเองครับเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้านะฮะสามารถยืนเหนือ 3435 ขึ้นไปได้ทองคำนั้นก็จะทำ all time high แบบสวยงามเหลือเกินครับแต่ถ้าไม่ได้นั้นมีแรงเทขายลงมานะและต่ำกว่า 3,313 เหรียญต่อทรอยออนบอกคำเดียวว่าคุณทองคำนั้นไม่สวยแล้วฮะอาจจะกลับกลายเป็นขาลงและลงแบบกระชากไส้แรงๆนั่นเองฮะขอย้ำว่าแนวต้านด้านบนนั้นจะอยู่แถว range 3,435 เหรียญต่อทรอยออนนะและด้านล่างจะอยู่แถว 3,313 เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้ถ้าเกิดทองคำแถว313 ไม่สามารถรับอยู่นะคุณทองคำนั้นก็จะมีโอกาสฮะที่จะลงแบบแรงๆลงแบบกระชากไส้มาแถวบริเวณ 3,100 เหรียญกันเลยทีเดียวฮะขอย้ำว่าแถบสีขาวทั้งสองเส้นแนวนี้ห้ามหลุดมาฝั่งใดฝั่งหนึ่งเด็ดขาดเพราะถ้าหลุดมา 3313 ทองคำนั้นก็จะลงแบบแรงๆแต่ถ้ายืนเหนือ 3435 ขึ้นไปได้ทองคำนั้นก็จะขึ้นแบบ all time high นั่นเองครับ แล้วตอนนี้ครับ เราก็ทำครับ Friday นั่นเองครับสังเกตกันดูว่าทางทีมเรานั้นได้ตีเส้นทั้ง3เส้นสีขาวสีเหลืองและสีเขียวลงมาเป็น step ทั้ง3 step นั่นเองครับทองคำนั้นในราย day นั้นดูเหมือนว่าตอนนี้นั้นได้ขึ้นมา step ที่2แล้วนะฮะแถวเส้นสีเหลืองตามแถบสีเทาฮะคาดว่าวันนี้นั้นทองคำนั้นสามารถที่จะปิดเป็นแท่งเขียวขึ้นมาได้นะทองคำนั้นมีโอกาสอย่างสูงฮะที่ไปชนแถว range 3,417 เหรียญต่อทรอยออนขอย้ำว่าวันนี้ ต้องปิดเป็นแท่งเขียวให้ได้นะถึงทองคำนั้นจะสามารถขึ้นไปชนแถว 3417 เหรียญต่อทรอยออนซ์แต่ถ้าวันนี้หรือพรุ่งนี้นั้นปิดเป็นแท่งแดงนะฮะทองคำนั้นก็จะมีโอกาสฮะที่จะหลุดแบบแรงๆนะฮะเป้าในการลงนั้นปรับฐานนั้นจะอยู่แถวบริเวณ 3,283 เหรียญต่อทรอยออนซ์ 3283 แนวนี้เส้นเขียวจะเป็นแนวรับนะฮะถ้าทองคำนั้นหลุดโซนที่ 1 ลงมาก็จะเข้าโซน 2 นะฮะแถวบริเวณ 3,283 เหรียญต่อทรอยออนซ์แต่ทางที่เราคาดว่านะฮะถ้าเกิดวันนี้นั้นสามารถปิดเขียวนั้น 3417 ในคืนพรุ่งนี้สุขสานั้นคุณทองคำน่าที่จะทำถึงได้ไม่ยากนั่นเองครับ แล้วตอนนี้ครับ เราก็ทำนะครับรายเดย์ภาพที่2ฮะภาพนี้เนี่ยมาช่างสวยงามจริงๆครับสังเกตกันดูดีว่าทางทีมเรานั้นได้สร้างแนวต้านด้านบนสำคัญของทองคำในรายเดย์นะฮะตามวงกลมสีชมพูทั้ง4จุดนะฮะสังเกตกันดูว่าทองคำนั้นไม่เคยผ่านไปได้เลยนะแนวต้านแนวนี้เป็นแนวสำคัญมากๆของทองคำในรายเดย์นะฮะและเมื่อเส้นสีแดงด้านล่างนั้นเป็นแนวรับสำคัญเช่นเดียวกันฮะทองคำนั้นก็ไม่เคยหลุดเส้นนี้มาเช่นเดียวกันนะฮะตั้งแต่วันที่อะไรครับ ตั้งแต่วันที่ 21 เดือน 4 ปีนี้นะฮะไม่เคยผ่านไปได้เลยและไม่เคยหลุดต่ำกว่าเส้นแดงของทางทีมเรานะตั้งแต่เดือน 4 ฮะเดือนนี้เนี่ยเดือน 8 แล้วนะฮะ4 เดือนมาแล้วฮะทองคำนั้นได้ sideway อยู่ในกรอบทาง แนวรับแนวต้านของทางทีมเรามาตลอดเวลานั่นเองฮะและดูเหมือนว่านะครับถ้าเกิดว่าทองคำนั้นสามารถนะขอย้ำนะสามารถยืนเหนือ 3430 3427 แนวนี้ขึ้นไปได้ตามเส้นสีฟ้านะทองคำนั้นก็จะมีโอกาสครับที่จะผ่านแนวต้านและทำ all time high ใหม่นั่นเองฮะดูว่าทองคำนั้นเก็บพลังมา 4 เดือนแล้วนะฮะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ครับถ้าเกิดผ่าน 3430 เนี่ย RSI นั้นก็จะยืนอยู่เหนือเส้น 70 และคราวนี้นะฮะจะบ่งบอกของสัญญาณของเส้นกระทิงอย่างเต็มที่นั่นเองฮะแนวต้านนั้นจะอยู่แถวเรน 3,430 เหรียญต่อทรอยออนซ์สีฟ้าด้านบนฮะที่ผ่านไปได้ทองคำนั้นก็จะมีโอกาสนะครับที่จะขึ้นแบบยาวๆทำ all time high แบบสูงๆได้นั่นเองเพราะว่าเก็บพลังมาตั้ง 4 เดือนแล้วนั่นเองครับ RSI นั้นก็จะยืนเหนือเส้น70โบยบินสู่อวกาศอย่างสวยงามติดจรวดนั่นเองครับ ตรงนี้ครับเราก็ทำนะครับรายสีช่วงภาพแรกครับภาพนี้เนี่ยหมาทางทีมเรานั้นได้ทำแนวต้านเส้นเขียวด้านบนฮะแนวต้านเส้นเขียวแนวนี้เนี่ย ทองคำนั้นชนมาหลายครั้งหลายคราวเหลือเกินฮะชนเป็น10แท่งเทียนและไม่เคยผ่านไปได้เลยนะฮะแนวต้านแนวนี้อยู่แถวเรน 3,383 เหรียญต่อทรอยออนนั่นเองฮะ3383เส้นเขียวแนวนี้ทองคำนั้นชนแล้วไม่เคยผ่านไปได้เลยฮะและทีมเรานั้นได้ตีเส้นขาวลงมานะฮะเห็นเขาว่าเส้นขาวแนวนี้เนี่ยจะอยู่แถวเรน 3,373 เหรียญต่อทรอยออนนั่นเองครับ มองว่า 3373 แนวนี้เนี่ยจะเป็นจุดดักซื้อ อันแรกของทางทีมเรานะและคาดว่าจุดดักซื้อสุดท้ายนั้นจะอยู่ที่บริเวณ 3,357 เหรียญต่อทรอยออนโดยประมาณฮะคาดว่าแนวนี้เนี่ยจะเป็นจุดดักซื้อของทางทีมเราฮะสังเกตดูดีว่าทองคำนั้นดูเหมือนว่าได้ยก RSI นั้นได้ยกฐานสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองฮะขณะเดียวกันฮะกราฟเนี่ยมี low ที่ใกล้เคียงกันฮะ RSI นั้นเริ่มที่จะยกฐานสูงขึ้นนั่นเองครับคาดว่านะทองคำนั้นซึ่งทองคำนั้นสามารถปิดยืนเหนือ 3383 ขึ้นไปได้นะ RSI นั้นก็จะยืนเหนือแถวเส้น 70 นะจะบ่งบอกว่าคุณทองคำนั้นสัญญาณกระทิงหรือสัญญาณ bullish เข้ามาเต็มตัวอีกแล้วนั่นเองครับขอย้ำว่าทองคำราย4ชั่วโมงนั้นถ้าเกิดยืนเหนือ 3383 ขึ้นไปได้นั้นทุนทองคำนั้นก็จะกลับกลายเป็นขาขึ้นสามารถขึ้นต่อได้แบบยาวๆนั่นเองครับ แล้วตอนนี้ครับดูกราฟนะครับรายสีของภาพที่2นะภาพนี้เนี่ยมาสวยงามเหลือเกินครับทางทีมเรานั้นได้ตีเส้นเขียวทั้ง2เส้นตามแถบสีฟ้านะฮะเห็นไหมว่าทองคำนั้นได้เล่นแนวนี้มาหลายวันแล้วนะฮะและคาดว่าทองคำนั้นทางทีมเราได้ตีเส้นสีแดงแนวต้านคู่ขนานไปด้วยเส้นสีแดงด้านขวามือเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นถ้าเกิดว่าทองคำวันนี้นะฮะราย4ชั่วโมงแท่งนี้นะไม่สามารถปิดต่ำกว่าแท่งแดงแนวนี้ลงมาได้นะทองคำนั้นก็จะไปต่อนะขอย้ำไปต่อวันนี้สำคัญมากนะฮะถ้าเกิดยืนเหนือ 3383 ขึ้นไปได้ทองคำนั้นมีโอกาสอย่างสูงฮะที่จะไปต่อและขึ้นแบบยาวๆนะฮะแต่ถ้าไม่ได้นะทองคำหลุดเส้นสีแดงแนวนี้ลงมาเนี่ยเป้าถัดไปในการดักซื้อของทางทีมเรานั้นจะอยู่ที่บริเวณ 3,357 เหรียญถึง 3,352 เหรียญต่อทรอยออนฮะพอดีเป๊ะเลยฮะแถมแนวนี้เนี่ยเป็นจุดดักซื้อจุดแรกของทางทีมเราขอย้ำ 3352 ถึง 357 แนวนี้มาทางที่เราขอซื้อนะฮะและจุดสุดท้ายในการดักซื้อนั้นจะอยู่ที่บริเวณ 3,330 เหรียญต่อทรอยออนสีแดงแนวรับสำคัญของทองคำจุ่มของน้ำแข็งเนี่ยสำคัญมาก 3330 เนี่ยคาดว่าทองคำนั้นไม่น่าหลุดนะฮะขอย้ำเป้าสุดท้ายทางในการดักซื้อทางที่เรานั้นจะอยู่ที่บริเวณ 3,330 เหรียญต่อทรอยออนเป็นเป้าในการดักซื้อสุดท้ายนะฮะคาดว่าแนวนี้มาคุณทองคำต้องไปต่อนะต้องเด้งนะขอย้ำว่าต้องเด้งฮะเพราะแนวนี้นั้น จะเป็นแนวสำคัญของทางทีมเรานะ 3330 ซึ่งแสดงแนวนี้นะขอย้ำว่าลงมาแนวนี้ต้องเด้งตามลูกศรสีแดงนั่นเองฮะแต่ถ้าลาย4ชั่วโมงนั้นแท่งนี้นะปิดแท่งเขียวนะหรือแท่งหน้าแท่งเขียวสามารถยืนเหนือ 3383 ขึ้นไปได้ทองคำนั้นก็จะขึ้นต่อแบบยาวๆนั่นเองฮะ RSI นั้นก็ติดลงบน 370 นะและทำลายสัญญาณของสัญญาณหมีขึ้นไปได้นะและจะขึ้นต่อแบบยาวๆได้ไม่ยากนั่นเองครับถึงใดนั้นอยากจะเรียนกับที่กับผมและทีมงานเทพพยากรณ์ฮะอย่ารีรอฮะสำนักงานกรุงเทพนะฮะตรงข้ามกับห้างเดียวสยามฮะโทรฮะ 02 287 177 นะครับและสำนักงานภาคใต้ฮะโทรครับ 0541999 นะฮะจะรู้ว่าการออกจาก comfort zone การดูกราฟเป็นมีการใจที่ถูกต้องดูแนวโน้มว่าทองคำนั้นมีโอกาสขึ้นสูงและหรือว่าทองคำนั้นมีโอกาสที่จะลงต่ำเนี่ยมันฟินแบบไหนอ่ะอย่าลืมนะฮะโทรมาสำรองจองที่นั่งกันได้เลยขอย้ำว่าฟรีนะฮะเห็นได้นั้นชอบคลิปแบบนี้ครับรบกวนครับช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามกับทีมงานเราด้วยนะครับผมโชคดีบุญเทพพยากรณ์สวัสดีครับ